เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในการต้อนรับ คณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลบ้านส้อง อำเภอเวียงสระ จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยรองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมให้การต้อนรับในครั้งนี้ โดยเข้าศึกษาดูงานเรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี